ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน และกลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Statement Property และวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ตำบลกึดช้างค่ะอำเภอ mae taeng จังหวัดเชียงใหม่ เราพาทุกท่านนะคะ มาชมรีสอร์ทค่ะ เป็นรีสอร์ทเชิงอนุรักษ์นะคะ และเป็นแนวอนุรักษ์แนวไหนนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ มีทั้งหมดแค่2หลังเท่านั้นนะคะ นั่นก็จะดูเป็น Exclusive อย่างมากเลย ตรงนี้นะคะจะสร้างอยู่บนพื้นที่ดินประมาณ 3-4 ไร่ได้นะคะ มีวิวที่สวยงามเป็นวิวธรรมชาติ 100% นั่นก็คือเป็นวิวน้ำตก มีบ้าน2หลัง มีคนดูแลประจำอยู่แล้วนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง บ้านจะมีความ private ตรงนี้นะคะ จะเป็นทาง slope นะคะ ที่จะลงไปยันแม่น้ำ mae taeng นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านกันก่อนเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าบ้านหลังแรกกันแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะดูเลยค่ะ ภายนอกนะคะก็จะทำไปด้วย ฉาบปูนนะคะ เป็นการฉาบปูน แล้วก็ประดับประดาไปด้วยไม้ ซึ่งเป็นไม้แท้นะคะ ลายแล้วก็รอยฉลุต่างๆเนี่ยคือเกิดจากความ เก่าแก่ของไม้ โดยธรรมชาตินะคะ พอเราเดินเข้ามาในบ้านค่ะ ประตูเป็นประตูบานสไลด์ค่ะ ขอบอลูมิเนียมสีขาวพื้น เป็นกระเบื้องนะคะ เป็นกระเบื้องลายไม้ ซึ่งมีความมันมีความสวยงามเลยค่ะ มีโซฟาขนาดใหญ่ทีวี และวิวทางด้าน ห้อง living room นี้นะคะ ก็จะเป็นวิวที่เห็นต้นไม้หลากหลาย พร้อมทั้งตรงรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีอยู่ด้านล่างตรงนู้นเลย นี่ น่ารักมาก คือ เรานอนอยู่กับธรรมชาติจริงๆ มีไม้อยู่ในบ้านด้วย แล้วก็นี่ค่ะจะเป็นห้องนอน ห้องนอนมีขนาดใหญ่ มีขนาดกว้างกันเลยนะคะ ก็จะตกแต่งเพิ่มไปด้วยราวจับ หรือว่าเอาไว้นั่งก็ได้นะคะ ที่ทำจากไม้ พอเราขึ้นมาบนที่นอนนะคะ ก็จะเป็นพื้นต่างระดับขึ้นมาอีก step หนึ่ง วิวจากทางที่นอนก็จะเป็นวิวเดียวกันกับห้องรับแขกเลยค่ะ เราก็จะมองเห็นแม่น้ำ แล้วก็น้ำตกเล็กๆทางด้านนี้นะคะ ที่นี่นะคะไม่ได้ติด Wi-Fi ค่ะ แต่ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ต 4G นะคะ เพราะว่าเราเช็คจากโทรศัพท์เราแล้วเมื่อสักครู่นี้ มาค่ะเราเดินมาต่อกันที่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะจะมีเป็นอ่าง bathtub ด้วยนะคะ นอนแช่อ่างกันเลยดูวิวด้านนอก คือวิวทิวทัศน์ที่นี่คือ Amazing มากเลยค่ะทุกคน มีน้ำร้อนน้ำเย็นติดตั้งให้เรียบร้อยที่นี่นะคะมีทั้งเช่ารายวันรายเดือนหากท่านใดนะคะสนใจเดี๋ยวติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่เราจะติดไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะคะ และ สำหรับหลังนี้นะคะน่ารักเลยค่ะจะเป็น Family Type ก็ได้นะคะคือคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอยู่ด้วยกันก็ได้เพราะว่าอย่างที่นั้นบอกว่าห้องนอนห้องรับแขกมีความใหญ่ ที่ลงตัวเลย ตู้เย็นมีให้พร้อมเรียบร้อยไมโครเวฟสำหรับใครที่อุ่นอะไรร้อนๆทานนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูห้องที่2ค่ะ ระหว่างทางเดินของหลังแรกลงไปหลังที่สองนะคะ บันไดค่ะ ก็จะเป็นบันไดที่จะชันหน่อยนึง แล้วก็ เป็นการออกแบบด้วยการวางอิฐ ปูซีเมนต์ที่ผสมกับหินก้อนใหญ่ๆนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่ลื่นค่ะทุกคนสำหรับหลังนี้นะคะ หลังที่สองจะเป็น built-in นะคะ เป็นบาร์ขึ้นอย่างนี้เพื่อให้วางฟูกได้นะคะวางเป็นสองฝั่ง ตรงเนี้ยก็จะนอนได้ 4 คน แต่ถ้าเพิ่มถ้าเสริมนะคะ ก็จะนอนฝั่งนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมาะเลยค่ะสำหรับแก๊ง หรือเป็นกรุ๊ปที่ชอบธรรมชาติ ตู้เย็นไมโครเวฟนี้ให้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่ก็ออกแบบเป็นตู้ shower ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าที่เนี่ยมีให้ทั้งรายวันรายเดือน ตู้เสื้อผ้านี้ก็จะสำคัญอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่อยู่นานๆนะ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ขับรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ พอเราขับมาแล้วก็มาเส้นแม่ริมนะคะ ตรงผ่านแม่ริมมาเลยค่ะ ตรงมาเรื่อยๆ แล้วเราจะเจอป้ายทางด้านซ้ายมือเขียนว่าปางช้างแม่ตะมาน เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วคุณจะมองเห็นกับป้าย ของรีสอร์ทแห่งนี้อยู่ทางด้านขวามือ แต่ถ้าสมมติว่า หากใครนะคะ กลัวจะมาไม่ถูกเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะคะ ติดลิงก์ location นะคะ คุณก็มากันได้ ด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็น เหมือนกับเป็นศาลา ส่วนกลางนะคะ คือทุกคนก็ใช้ด้วยกันได้ นั่งรับประทานอาหาร หรือว่านั่งทำงาน คือชิลเอาท์ตรงนี้ได้เลยค่ะ แม่น้ำที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็นแม่น้ำ mae taeng ค่ะ ในช่วง high season นะคะ หรือว่าช่วงที่มีการล่องแก่งนะคะ คนที่เขาล่องแก่งอ่ะเขาก็จะล่องแก่งผ่านตรงนี้เหมือนกัน ถามว่าเราอ่ะเดินจากตรงนี้ลงไปที่แม่น้ำได้ไหมเราเดินลงไปได้นะคะ แต่เราอ่ะไม่มีแพ แล้วก็ทางด้านปลายด้านนี้บางวันนะคะ ก็จะมีช้าง เพราะว่ารีสอร์ทแห่งนี้ใกล้กับปางช้าง ซึ่งปางช้างตัวนี้ไม่มีการขี่ช้างนะคะ จะเป็นการอาบน้ำช้าง เขาก็จะพาช้างลงมาอาบน้ำตรงนี้เหมือนกัน ตึกนี้นะคะ อาคารนี้ค่ะ อาคารที่เราเห็นด้านหน้านี้ จะเป็นอาคารไว้สำหรับนวดนะคะ ก็สามารถคุยบอกกับคนที่ดูแลรีสอร์ทได้เลยว่าเราต้องการนวด เขาก็จะเรียกหมอนวดมาให้ แล้วก็จะใช้ห้องนี้ในการนวด แต่ถ้าสมมติว่า กรุ๊ปใดที่มีความใหญ่คือแบบหลายคน อยากที่จะเหมาทั้งรีสอร์ทแล้วก็บอกว่า2อาคารเนี่ยนอนไม่พอ ขอนอนอาคารนี้เพิ่ม อันนี้ก็สามารถแจ้งกับคนที่ดูแลรีสอร์ทได้เช่นเดียวกันค่ะ รีสอร์ทนี้ จะอยู่ติดกับภูเขาเลยนะคะ อากาศก็จะดีอย่างนี้ตลอดทั้งปี อย่างตอนนี้นะคะ เกือบเที่ยงแล้วค่ะ ที่เราอยู่กันตอนนี้ ก็จะเห็นได้ว่าอากาศ ไม่ถึงกับเย็น แต่ไม่ร้อนเลย น่าจะอยู่ที่ประมาณ 26 องศาได้ค่ะตอนนี้ สวนต่างๆมีการจัดแต่งได้เชิง ปล่อย ส่วนมากเขาจะปล่อยให้เกิดตามธรรมชาติ แต่ว่าจะดูแลซะมากกว่า และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้ำตกที่นัดบอกอ่ะ สวยงามแค่ไหน ค่ะสำหรับน้ำตกนะคะ น้ำตกคุณก็จะเห็นได้ว่ามีความสวยงามเป็นอย่างมาก หินเป็นโขดหินเป็นชั้นๆเลยนะคะ น้ำในช่วงนี้ค่ะ ก็จะใสสะอาดเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ต้นไม้รอบล้อมเขียวชอุ่มไปเลยค่ะ ลานด้านล่างเนี่ยกว้างพอที่ เราจะปูเสื่อนอน หรือว่าโยคะ นั่งสมาธิ อันนี้คือเหมาะเลยนะคะ แล้วก็ทุกท่านจะเห็นได้นะคะว่าที่เนี่ยถึงเราจะอยู่กลางป่ากลางเขา แต่การดูแลการรักษาความสะอาดของที่นี่คือ เป็นที่หนึ่งเลยค่ะทุกคน หากท่านใดนะคะสนใจอยากจะเข้าพักรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ โทรมาได้ค่ะตามเบอร์โทรที่เราติดไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกนะคะว่ามาจาก Stayments คุณจะได้รับส่วนลดสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณมาก และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย